เจ็ดเมตรพี่น้อง ขุดไปแล้วครับผมอยู่ด้านหลังครับผมนี่ ขุดไปแล้วครับผมก็จะไดโวประมาณยี่สิบสี่โวลต์นะพี่น้องเนาะ สามร้อยวัตต์ต่อแผงตรงเลยพี่น้องแผงโซลาร์เซลล์พี่น้อง เดี๋ยวพาพี่พาน้องมาเบิ้งครับผม นี่ครับผม ไดโว ยี่สิบสี่โวลต์นะพี่น้องเด้อครับผมนี่ยี่สิบสี่โวลต์ครับผมสามร้อยวัตต์พี่น้องเห็นบ่ครับเนี่ยเห็นบ่เนาะนี่พี่น้อง ลึกหกเมตรพี่น้อง สูงสุดกับสิบแปดเมตรนะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม ห่อกระด้างเขียวพี่น้องห่อกัน เศษดินเศษไม้นะพี่น้องเนาะนี่เอาไว้หน้าไว้ใส่ครับผมนี่บ่อนี่พี่น้อง บ่อนี่ครับผมบ่อนี่กับประมาณหกถึงเจ็ดเมตรพี่น้อง บ่อหกถึงเจ็ดเมตรครับผมนี่ครับที่ดูดน้ำใส่เนาะพี่น้องเนาะ วัดลงไปแล้วก็ ยุบน้ำอยู่ประมาณสี่ท่อนพี่น้องสี่ท่อนกับประมาณสองเมตรพี่น้อง ที่ท่อที่บ่มีน้ำก็อยู่ประมาณจัก
จะอ่าน
แปดท่อนพี่น้องก็ประมาณสี่เมตรพี่น้อง
ผมไม่
ท่อที่ลงไปนี่ก็ประมาณสี่ สี่เมตรพี่น้องบ่มีน้ำเนาะวัดน้ำลงไปถึงพื้นก็
ตะเกีย
มีสี่ท่อนพี่น้อง
ตะเกีย
สี่ท่อนกับประมาณสองเมตรครับผม
ที่บอกตะเกีย
นี่ครับผม เดินสายต่อตรงเลยพี่น้อง
ตะเกีย
เดินสายต่อตรงเลยครับผมนี่ ใส่เบเกอร์ เบเกอร์หลังเตาครับผม เพราะว่า เฮ็ดเป็นชุดนอนหน้าน้ำครับผม ใส่ เป็นคัดเอาหลังเตานะพี่น้องเนาะคัดเอาสามทางพี่น้องนี่ครับผม คัดเอาสามทางครับผม ทางเทิงเนี่ยจะเป็นชุดนอนหน้าพี่น้องเนาะ ประหยัดไฟพี่น้องใส่พัดลมโซลาร์เซลล์พี่น้อง หลอดไฟโซลาร์เซลล์ใส่ในบ้านนะพี่น้องเนาะลดค่าไฟพี่น้อง ลดค่าไฟครับป้าประหยัดพี่น้อง เส้นล่างๆนี่ครับเส้นล่างก็จะเป็นไอ้ไดโบด้วยพี่น้องเด้อครับผมนี่ ไดโบครับผมเข้าเส้นนี้พี่น้อง ด้านบนก็จะเป็นแผงพี่น้อง แผงมือสองกับพ่อใส่ได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่อันนี้แผงมือสองกับผมซื้อหลายปีเลยพี่น้องแผงสั้นเทคพี่น้องสามสามร้อยวัตต์นะพี่น้องเนาะ ต่อไปก็สิย่อนบอลงพี่น้อง ย่อนไดโบลงครับผมพี่น้อง พาพี่พาน้องเบิ่งไปน้ำกันพี่น้อง ว่ามันสิใส่ได้แท้บ่พี่น้อง พอได้ใส่ซอยลดค่าไฟนะพี่น้องเนาะค่าไฟมันก็แพงครับผมอ่ะ นี่ครับผมกระเสียวใส่คู่เด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ ครับผม นี่ครับผม เอามัดแล้วพี่น้องเอามัดเสียก มัดเสียกใส่คู่ไว้พี่น้องกันไว้พี่น้องเนาะ กันอีกรอบนึงพี่น้องนี่เสียกกับมัดแล้วพี่น้องนี่ เสียกมัดแล้วครับผมอ่ะ
ในศึก
เดี๋ยวย้ายสายก่อนพี่น้องย้ายสายก่อน ตะวันมาจับกล่องให้ลุง จับกล่องให้ลุงอันนี้ เออเดี๋ยวใส่ร้านจับกล่องให้ได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวเสียว ไดโบครับผมลงลงบอครับผมอ่ะจับถือสองหาเออ ถือว่าเสียเนี่ยถือสองให้เนี่ยเออ
โอ้คันคัน
มัดเรียบร้อยแล้วพี่น้องใส่คู่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวลงครับผม
จะลองหาอะไร
ลงบอครับผม ผู้บ่ต้องปีนไปบ่ต้องปีนบ่ต้องปีน อ่ะย้อนเสือกมาพากันจับเสือกมาแล้วค่อยๆย้อนเลยพากันจับเสือกค่อยๆย้อนลงมา ไปค่อยๆจับพันแบมบัวพากันถือแล้วค่อยๆถือ โอ้พนักงานหลายพี่น้อง ค่อยๆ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 ระวังระวังเออระวังเออค่อยๆค่อยๆ
ไปยัง
มันดิ้นไหม
เออบ่ไปยังบ่ไปยังจับดีๆ
ไอ้ดิน
จับดีๆเลยเออค่อยๆไป ไอ้ร้านจับกล้องไว้ครับผม เดี๋ยวท่านกัน
ถึงแล้ว ยังไม่ถึงเลย ก้อนเกียร์
อย่าจะปีนนะ
กระโดดดู เฮ้ยกุย นี่โอ้ โอ้
แกะเสือกกันพี่น้อง
ก็ไม่เห็นเลย
เสือกพันเสือกพัน
กูก็ไม่เห็นเลย นี่ นี่เบิ้งกูเบิ้ง นี่ นี่ว่า เป็นใครปีเลย มานาลีมานาลี เออ
แหละ
สองอะไร ก็
แบม
หนึ่ง สอง สาม สี่
โอเคครับมัดเลยครับผม อ่า ครับผม มัดเรียบร้อยเลยพี่น้องเอามัด นี่ครับผม มัดเรียบร้อยนะพี่น้องเอาไดโวลงเลยครับผมจะได้ล่องน้ำแล้วพี่น้องเด้อบัดนี้
ยังเหม็น
เดี๋ยวล่องน้ำครับผมอ่า ให้ลูกไส้เตรียมอ่ะพี่น้องเอาแค่นี้ก็ได้ลูกเอาแค่นี้ก็ได้ จะไปเอาเบเกอร์ขึ้นนะพี่น้องเด้อ เอาเบเกอร์ขึ้นครับผมพี่น้องลองเบิ่งนะพี่น้องเนาะ ว่าไดโวยี่สิบสี่โวลต์สามร้อยวัตต์พี่น้อง ต่อตรงแผงโซลาร์เซลล์สามร้อยวัตต์แผงหนึ่งพี่น้อง เอาลงล้างนะพี่น้องเด้อนี่ เอ๊บอ่าเรียบร้อยพี่น้องเบิ่งน้ำพี่น้องมันจะขึ้นบ่ สิพอได้ใส่ได้ซอยบ่พี่น้อง แดดตอนนี้ก็แดดบ่แห้งบ่ได้พี่น้อง อ่า เริ่มไหลแล้วครับเริ่มไหลแล้วอ้าวครับผม ไดโวยี่สิบสี่โวลต์สามร้อยวัตต์พี่น้อง ย้อนลึกบ่อ บ่อปูนพี่น้อง อืมย้อนลึกบ่อปูนกับประมาณ หกเจ็ดเมตรนะพี่น้องเนาะนี่ครับผม น้ำอยู่กับประมาณสองเมตรข้างล่างพี่น้องครับผมนี่ ครับ พอไหลอยู่พี่น้องครับพอได้ใส่พี่น้องเนาะใกล้ๆครับหดผักคนมีในสวนครัวพี่น้องนี่ เดี๋ยวเปิดเปิดตรงๆเปิดต้องเปิดต้องเห็นเนาะเออจับนี่ก่อนจับไปซื้อลูกจับไปซื้อก่อนที่พอเห็นจับไปก่อน เออจับนี่ครับเดี๋ยวครับผมน้ำพอได้ใส่พี่น้องตอนนี้แดดบ้านแห้งแล้วพี่น้องเนาะ แต่บ่ทันแห้งครับผมพี่น้อง เอามือออกก่อนจับซื้อจับไว้ซื้อ
จะไว้ซื่อๆเนี่ยนะ
เออเพิ่งน้ำไหลนี่ครับผมน้ำไว้พอได้ใส่พี่น้องนี่ครับผม พอได้ใส่ได้สอยครับผมพี่น้องพอใส่เด้อพี่น้องเด้อครับผม เลโวยี่สิบสี่โวลต์สามร้อยวัตต์กับประมาณพันกว่าบาทพี่น้อง มาต่อครับผมหดผักคนมีครับผม น้ำล้างถ้วยล้างจานครับผมพอได้ใส่ครับ เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผมเป็นไอเดียได้อพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นไอเดียพี่น้อง ผู้ใดอยากลดค่าไฟพี่น้องเนาะนี่ หดผักคนมีในสวนครัวบ่ได้หดไกลพี่น้อง ถ้าเป็นน้ำสระก็สิไหลแห้งกว่านี้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าน้ำสระอันบ่ได้สั้นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นบ่อบ่อเฮาบ่อปูนเฮาขุดดินพี่น้องมันสั้นพี่น้อง มันก็สิบ่ไหลแห้งปานใดก็สิพอได้ใส่เนาะพี่น้องเนาะนี่ หดผักคนมีล้างถ้วยล้างจานครับผม ลดค่าไฟในระดับหนึ่งครับผม เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผม สวัสดีครับ
น้ำคือใสวะ น้ำบักยางใสนี่